สวัสดีคนด้วยวันนี้อยู่กับผม เอ็น ดี วี เอ FIFA ที วี การทำกับข้าววันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอเราชมที่เราไปดูกัน intro มันเลย ไก่ทอดต้องมีกะละมัง ไก่ ไก่หั่น ซื้อมาจากเทสโก้โลตัสนั่นแหละ น้ำหนัก
เอานี่นี่นี่มาเอานี่
สี่ร้อยห้าสิบ
เอานี่
กับแป้ง
นี่แกะแล้ว
อันนี้แกะแล้ว โอเค อันนี้ก็ไม่ต้องการเอาไว้ตรงนี้
เอาแป้งมาเอาแป้งกับกระมังมา จะเทแป้ง
เทแป้ง มาอยู่แล้วทำ
เดี๋ยวดูก่อนจะจะจะถือยังไงล่ะมือเดียวอ่ะ
เดี๋ยวหนูใส่เพลงเข้าไปเอง
มันจะถือยังไงล่ะมือเดียว
ได้ ใส่ประมาณไหนเนี่ย
เดี๋ยวโอ้ย
ชักเช้า ใส่แป้ง แล้วก็ใส่น้ำ คนคน ไหน
นู่นไปนู่นไม่ต้องเอาไว้นี่เดี๋ยวถือไว้ถือไว้ เดี๋ยวแม่เอาน้ำมาให้
เตรียมเวลามือเปียก เอาให้มันเละๆ
หันพัดลมมานี่ด้วยล่ะ
ตัดคลิปไปเลยก็แล้วกัน พอเรา ทาแป้งเสร็จแล้วเราก็เอาไก่มา
เอาไปล้างก่อน
เอาไปล้าง เวลาไก่ที่กำลังพร้อมเปียก
โอ้ย
ยุงกัด ตอนนี้ยุงกัดก็เลยมีเสียงรบกวนนิดหน่อยก็ขออภัย ณ ณ ที่นี้
ถอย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 ก่อนถอย
เดี๋ยวหนูทำ จะได้เห็นด้วย โอ้ยมืด เงา แสงเงา
ปล่อยดิล่ะปล่อยมือปล่อยมือเอามือออก เอามือออก
เอาให้หมดนะ พอกินได้เลยยังเอาไปชุบแป้งก่อนนี่นี่อ่ะ หมดแล้ว ก็เอาเอาอันนี้ใส่
ดีเอาเอามือออกเอามือออก
ใส่เข้าไป ใส่ ตัดคลิปไปเลยก็แล้วกันตอนนี้กำลังทอดเสร็จแล้วก็รอก่อนซูม
เอา เอาเข้ามาใกล้ๆนี่
เหมือนพิซซ่าเลยอ่ะโอ้ยเงาบัง เขาอยู่ไกลๆก็แล้วกันเงาบังหนูซูมไหมละ
เอา
ใส่ในจานนี่ เฮ้ยเหมือนพิซซ่าจริงๆนะมองไกลๆถามจริง ใส่จานนะ ดูใส่จานใส่จาน วับ
อ่ะยกมา
เดี๋ยว ได้เวลา โอ้โหยังร้อนอยู่เลยนะเนี่ย โอ้โหพิซซ่ามาแล้วเอ๊ะ ร้อนร้อนร้อน ตัดคลิปตอนกินได้เวลากินแล้ว ได้เวลากินแล้ว
ไม่ต้องมาถ่ายแม่นะ
เออ
แล้วก็ไม่ต้องมาถ่ายหนู
เงียบ
อืมอร่อย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ยุงกัดไปหมดแล้วเนี่ยขาเป็นตะคริวแล้วปุ้ย